วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเตช บุนนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย พร้อมด้วยนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมเป็นประธาน ปลูกต้นไม้ สองพัน ต้น ในโครงการ ปลูกต้นไม้ล้านต้น สร้างพื้นที่สีเขียวและกำแพงกรองฝุ่นทั่วกรุง ของกรุงเทพมหานคร ณ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ โคกหนองนา เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างสภากาชาดไทยและกรุงเทพมหานคร รวมทั้งสร้างความตระหนักและเป็นองค์กรแห่งการสนับสนุนแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อน ซึ่งสภากาชาดไทยได้ให้ความสำคัญ โดยกำหนดให้ภาวะโลกร้อนเป็นหนึ่งใน Central Theme เพื่อให้ทุกหน่วยงานภายในสภากาชาดไทย ได้กำหนดเป็นนโยบายและแผนงานในการขับเคลื่อนโครงการหรือกิจกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาด สภากาชาดไทย จึงจัดโครงการ รวมพลังอาสาสมัครกาชาด ปลูกต้นไม้ล้านต้น สร้างพื้นที่สีเขียวและกำแพงกรองฝุ่น ร่วมกับกรุงเทพมหานครขึ้น เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดปัญหาก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ และดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สาเหตุหนึ่งของปัญหา และเป็นตัวการสำคัญในการทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ในการนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหารสภากาชาดไทย คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่สภากาชาดไทย และกรุงเทพมหานคร ศึกษาธิการจังหวัดนครปฐม อาสาสมัครกาชาด อาสายุวกาชาด จำนวนกว่า เก้าร้อย คน และภาคีเครือข่ายภาคเอกชน ร่วมปลูกต้นไม้ในครั้งนี้ด้วย